สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะ packaging นะคะที่เป็นมาตรฐานส่งออกนะคะค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ ของตัวกล่องนะคะ จะมีแบรนด์นะคะ Overclean นะคะ นี่ค่ะการันตีนะคะว่า รับประกันนะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ 100% นะคะ ว่าเป็นงานสแตนเลสแท้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีระบุนะคะว่า ตัวนี้นะคะ หัวไม้เนี่ยสามารถหมุนได้ 360 องศานะคะ เป็นรุ่นสปริงม็อบนะคะ แล้วก็ วัตถุดิบนะคะวัสดุนะคะ ก็คือจะมี PVC PP นะคะ แล้วก็ PVC นะคะ แล้วก็ในส่วนของสแตนเลส ของใน 1 ชิ้นนะคะ ขนาดไซส์นะคะของหัวนะคะ นี่ค่ะ 0.3 นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะของตัว หัวนะคะ 0.3 นะคะ แล้วความสูง 127 เซนนะคะ ในส่วนของตะกร้าค่ะ จะ 43 เซนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตะกร้านะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ 43 คูณ 26 คูณ 23 นะคะ การทำให้ผ้าปั่นแห้งนะคะ ปริมาณ ความชื้นของเขานะคะ ในการปั่นแห้งก็คือ 88% นะคะ ถึง 89% นะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือนะคะ ในการปั่นค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ก็จะมีในส่วนของที่เป็น ความชื้นสัมผัสนะคะ 99.9 ถึง 9.8 นะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ในส่วนของที่ตัวนี้เนี่ย ข้อดีก็คือไม่ต้องสัมผัส ไม่ต้องเอามือนะคะ ไปซักล้างนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของมีช่องที่ใช้ทำความสะอาดเนี่ย แบบแห้งแล้วก็แบบเปียกนะคะ แล้วก็ในส่วนของ automatic นะคะ สามารถ เป็นมันจะมีฟิลเตอร์นะคะ ของกล่องนะคะ เปลี่ยนได้นะคะ และนี่คือการการันตีนะคะว่า หัวไม้เนี่ยสามารถหมุนได้ 360 องศานะคะ ค่ะ ทั้งหมดจะเป็น packaging นะคะสำหรับมาตรฐานส่งออกของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากตามคลิปหน้านะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ